ตอนแรกเขาก็บอกมีเอ่ออะไรอะหมาหมาเจียงจีนหมาเจียงจีนก็คือคนดูแลม้าเขาเข้าใจว่าคนดูแลม้าคนนี้แซ่ม้าผมบอกไม่ใช่เออศาลเจ้ากวนอูจะมีม้าให้ไว้เขาทำเคสต้องไปไหว้พ่อม้านะไหว้พ่อม้าแล้วจะโชคดีด้านไหนแล้วแต่สะเดาะเคราะห์แต่ละปีปุ๊บผมก็เลยบอกว่าไอ้คนดูแลม้าไม่ได้แซ่ม้าเขาพูดถึงม้าตัวนี้แล้วก็มีเหมือนกับช้างอ่ะมีควานช้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วส่วนศาลเจ้าพ่อกวนอูก็จะส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องไหว้เพื่อคนที่มีคดีความ มีปากเสียงปีนี้มีดวงทะเลาะเบาะแวง
สวัสดีครับเจ๊กกุย
สวัสดีครับแปดตรงครับ
ได้รับเกียรติจากเจ๊กกุยเช่นเคยนะครับวันนี้เจ๊กกุยก็มาในลักษณะของคนที่มีราศีค่อนข้างจับพอสมควรเพราะว่า
ครับ
เจกได้ไปเป็นหัวหน้าคณะในการที่จะสนทนาภาษาแต้จิ๋วแล้วก็ได้เป็นวิทยากรในเรื่องของภาษาแต้จิ๋วในการที่เขาเรียกว่าอะไรนะทัศนศึกษานอกสถานที่
ครับ ครับไปเยี่ยมสถานที่ตามสถานที่
โดยใช้ภาษาแต้จิ๋ว อ่าโดยสมาคม
โดยเยี่ยมจากแถวเยาวราช
สมาคมโต่วเถ้าเป็นยังไงครับเจกอธิบายนิดนึงฮะก่อนแรกๆว่าสมาคมโต่วเถ้าคืออะไร
โตเท้าโตเท้า ครับ สมาคมโต่วเถ้าเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเถงไห่นะครับอำเภอเถงไห่ก็คือเป็นหนึ่งในเก้าอำเภอของคนแต้จิ๋วนะครับทีนี้สมาคมโต่วเถ้าเนี่ยคำว่าโต่วเท้าอ่ะภาษาแต้จิ๋วแปลว่าท่าเรือโตก็คือกล้วยโตกั้วตู้นะครับโต่วเถ้าหมู่บ้านนี้ตำบลนี้หมู่บ้านนี้เลยเรียกว่าหมู่บ้านดีกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอเถงไห่หมู่บ้านนี้เขาจะอยู่ริมริมริม
ครับ
ริมแม่น้ำแล้วใครจะมาข้ามฟากเนี่ยต้องมาผ่านหมู่บ้านนี้หมดในเถงไห่จะข้ามฟากไปซีกอื่นต้องมาผ่านที่นี่ฉะนั้นตำบลโต่วเท้าเนี่ยหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเขาแซ่เดียวแซ่จางจางที่ภาษาจีนกลางก็คือตัวเจิงนะครับแซ่จางภาษาแต้จิ๋วคือจัง
แต้เจิง
อ่าแซ่เจิงแล้วทีนี้เนี่ยเขาทุกคนจะรู้เลยว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างดุเพราะว่าเขาเป็นอยู่ริมแม่น้ำคุณจะมาข้ามน้ำฉันไม่ให้คุณข้ามคุณก็ซวยคุณจะข้ามฉันเรียกค่าข้ามฟากแพงๆก็ได้นะครับก็เขาเลยมีคำพูดคำหนึ่งเขาเรียกว่าเชียบซิงโตเถาจางดิฉันเนี่ยคนโตเถาจางนะครับแก้อังก็คือมีสามีหรือบางคนบอกว่าแก้อังเนี่ยไม่เพาะต้องบอกว่าพวยหูพวยหูโปบวยตังโปบวยตังก็เป็นเอ่อหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นอยู่โปบวยแล้วคนหมู่บ้านนี้แซ่ตังหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ยกพวกตีกันตีคนอื่นประจำนะครับแล้วเขาก็บอกวัวกงวัวมากเขาบอกเลยนะวัวกงวัวมากก็คือคุณตาคุณยายเขาเนี่ยเป็นหมู่บ้านไซมึงชัวเป็นแซ่ฉัวที่อยู่ประตูตะวันตกของเถงไห่เมื่อเอ่อหมู่บ้านนี้ก็ตีคนประจำเหมือนกันคือเป็นหมู่บ้านที่แบบค่อนข้างเป็นมาเฟีย
นักเลงอ่ะอย่างนั้นอ่ะ เอางี้เจก
ฉะนั้นเนี่ยเขาบอก
ผมเปรียบเทียบกับคนเพชรบุรีที่ดุๆอย่างนั้นนะป่ะ
เขาเลยบอกต่อ อ่าดูอย่างนั้นเลย
อ๋อ
เขาพูดทำนองนั้นเลยแล้วเขาเลยบอกว่าเขาคำที่คำต่อไปก็บอกว่าลือรู้จักอัวหรือเปล่าลือเจียจ๋าซี่ด่าเขาด้วยนะไอไอไตหงไตหาเนี่ยมึงรู้จักก็เปล่าฉันเนี่ยคนโตเถาจางมีสามีเป็นโปบวยตังก็ก็ตีเขาประจำเหมือนกันแล้วอากัวกงหัวมากก็คือ
ครับ ครับ
แม่แต่งมาจากไซมึงชัวไซมึงชัวก็ตีเขาประจำเหมือนกันแล้วเขาต่อด้วยลื้อไอ้ใจหงใจหาเนี่ยรู้จักหรือเปล่ารู้จักไอเป็นใครหรือเปล่าฉะนั้นหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างทุกคนกลัวเขานะครับมีอิทธิพลมีเพราะทุกคนต้องไปอาศัยเขาข้ามฟากนะครับแล้วในหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใน มีสมาคมอยู่ในประเทศไทยสมาคมเขาจะอยู่แถวฝั่งธนทีนี้เนี่ยสมาคมเขาจะเป็นคนในสมาคมก็ไม่น้อยเลยหลายร้อยหลายร้อยสมาชิกสมาชิกหลายร้อยแล้วเขาก็มีหน่วยแบบมีคนรุ่นใหม่อะที่แบบว่าเขาก็เป็นลูกหลานคนทรงวาดเขาก็สนใจที่ว่าสนใจภาษาจีนก็อยากรณรงค์สุดท้ายก็มารู้จักกับผมเพราะน้องพี่สาวเขาเนี่ยเรียนเรียนเป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนผมพอมารู้จักกันเขาเลยบอกว่าโอ้ยเฮียกุยเฮียกุยเฮียกุยรู้ภาษาแต้จิ๋วเยอะเฮียกุยมาถ่ายทอดหน่อยผมก็เลยอาศัยสมัครไปถ่ายทอดและนั้นนั้นก็มีครูสี่ห้าคนที่คอยสอนภาษาจีนกลางแต้จิ๋วในสมาคมเขาอยู่แล้วแต่ครูสี่ห้าคนนั้นน่ะเขาเป็นคนจีนเลยเขาเป็นคนจีนที่เกิดที่ประเทศจีนมั้งแล้วก็ย้ายสัญชาติมาเป็นคนไทยแล้วก็ไปเจออีกอาโกอีกคนหนึ่งเขาก็เป็นตอนนี้เขาเป็นคนอเมริกาอยู่ที่ฟลอริดาและเขาก็สนใจเขาก็รู้เยอะในภาษาแต้จิ๋วก็เลยมาแลกเปลี่ยนกันเราจะเรียนกันทุกศุกร์กับเสาร์นะครับมีพักหนึ่งก็เรียนจีนกลางแต่สุดท้ายทุกคนบอกไม่เอายังอยากเรียนแต้จิ๋วและในสมาคมโต่วเท้าเนี่ยก็จะมีลูกหลานของสมาชิกสมาคมแล้วในนั้นก็ยังมีคนอื่นที่เป็นเพื่อนของลูกหลานหรือสมาชิกในสมาคมพวกนี้สมัครเข้ามาด้วยคืออยากเรียนภาษาจีนแต้จิ๋วด้วยแล้วบางคนคนรู้จักของผมบางคนเขาบอกเนี่ยเจ๊กกุยหรือเฮียกุยเนี่ยอยากเรียนภาษาจีนบอกเออเข้าไปในโต่วเท้าแหละก็ดึงเขาเข้ามาทุกคนก็สนใจพอสนใจไปสนใจมาวันนั้นพอดีอาโกเนี่ยเขาก็อยากกลับมาเหมือนกับเออเยี่ยมญาติด้วยแล้วก็เลยนัดกันว่าเรามาเจอกันไหมเพื่อไปเดินสืบสานวัฒนธรรมแต้จิ๋วว่าแต้จิ๋วเนี่ยเริ่มที่ไหนในไทยเนี่ยก็เริ่มจากปึงเถากงปึงเถากงก็เป็นศาลเจ้าอันหนึ่งในถนนทรงวาดปึงเถากงนี้ก็คือเป็นแบ็คของโรงเรียนเผยอิงเผยอิงภาษาแต้จิ๋วคือป่วยเองหักหาวนะครับเผยอิงก็คือเป็นโรงเรียนที่เผยก็คือเป็นคนที่เป็นโรงเรียนที่คอยปลุกสร้างอิงก็คือฮีโร่ฉะนั้นคนจีนไทยเชื้อสายจีนสมัยแรกๆก็อย่างคุณธนินคุณเจริญพวกนี้เขาก็เรียนที่นี่หมดแล้วก็ทำให้ศาลเจ้าเนี่ยดังศาลเจ้านี้ก็เป็นศาลเจ้าแรกๆของพวกไชน่าทาวน์เป็นปึงเท้าปึงเท้ากงก็แปลว่าเจ้าที่เจ้าที่ก็คุมเขตแถวทรงวาดแถวเยาวราชเนี่ยเขาเลยเป็นอันนี้แล้วทุกวันนี้ศาลเจ้านี้ก็ได้เป็นศาลเจ้าที่เดี๋ยวในผมจะมีรูปเข้าไปให้นะครับเป็นศาลเจ้าที่ถือว่าสะอาดที่สุดในบรรดาศาลเจ้าจีนทั้งหลายเพราะว่ามีเงินทุนใหญ่ไหลมาจากพวกมูลนิธิปอเต็กตึงแล้วก็ไหลมาจากสมาคมแต้จิ๋วก็เป็นคนสนับสนุนโรงเรียนนี้แล้วก็โรงเรียนเผยอิงก็จะมีพวกเจ้าสัวทั้งหลายสนับสนุนด้วยโดยที่ศาลเจ้าเนี้ยเริ่มที่คือเปิงเต่ากงคือเจ้าที่แต่สุดท้ายตอนเนี้ยเจ้าที่ดูแลใหญ่เจ้าที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเพ่อเสือเขาให้พ่อเสือเป็นใหญ่แล้วปึงเถากงเจ้าที่ก็อยู่ข้างซ้ายแล้วพอพวกคุณธนินพวกเจ้าสัวรวยๆเขาเลยสร้างปึงเถากงอีกองค์หนึ่งขึ้นมาคือเจ้าที่องค์หนึ่งเขาเลยเรียกว่าเหล่าปึงเถากงนะครับแล้วเราวันนั้นก็เยี่ยมชมเยี่ยมชมเสร็จก็เดินออกมาจากศาลเจ้าก็เดินกลับเดินออกมาปุ๊บก็เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยที่จะไปตลาดเก่าตรงนั้นก็ผ่านโรงเรียนเผยอิงผ่านตัวโรงเรียนเลยแต่เราไม่ได้เข้าไปแล้วก็มีอาโกเนี่ยเขามีบ้านยายเขามั้งก็อยู่แถวแถวข้างโรงเรียนเผยอิงแล้วเมื่อก่อนเขาบอกว่าคุณเจริญอ่ะบ้านคุณเจริญก็อยู่ข้างๆกันนะครับแล้วก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยก็ไปเจอศาลเจ้ากวนอูซึ่งศาลเจ้ากวนอูเนี่ยเราก็จะบอกแนะนำว่าศาลเจ้านี้ก็หลายร้อยปีตอนแรกเขาก็บอกมีเอ่ออะไรอ่ะหมาหมาเจียงจีนหมาเจียงจีนก็คือคนดูแลม้าเขาเข้าใจว่าคนดูแลม้าคนนี้แซ่ม้าผมบอกไม่ใช่เออศาลเจ้ากวนอูจะมีม้าให้ไว้เขาทำเคสต้องไปไหว้พ่อม้านะไหว้พ่อม้าแล้วจะโชคดีด้านไหนแล้วแต่สะเดาะเคราะห์แต่ละปีปุ๊บผมก็เลยบอกว่าไอ้คนดูแลม้าไม่ได้แซ่ม้าเขาพูดถึงม้าตัวนี้แล้วก็มีเหมือนกับช้างอ่ะมีควานช้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วส่วนศาลเจ้าพ่อกวนอูก็จะส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องไหว้เพื่อคนที่มีคดีความ มีปากเสียงปีนี้มีดวงทะเลาะเบาะแวงก็คุณดูจากฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยโรงพักทุกโรงเลยจะต้องมีเจ้าพ่อกวนอูนะครับเสร็จแล้วเราก็เดินข้ามไปที่เหล่งบวยเอียเหล่งบวยเอียก็เป็นซอยที่อยู่ตรงข้ามกับตลาดเก่าแล้วเราก็มีแวะดูตลาดเก่านะครับแล้วก็เดินข้ามไปเดินข้ามไปเหล่งบวยเอียเนี่ยซอยเนี้ยเหล่งบวยเอียก็จะมีเจ้าที่ชื่อเหล่งบวยเอียเลยนะครับเหล่งบวยเล้งแปลว่ามังกรบ้วยแปลว่าหางก็คือเป็นศาลเจ้าหางมังกรซึ่งเดิมทีเนี่ยเราเรียกว่าหัวมังกรน่าจะอยู่โอเดียนโอเดียนพอเหล่งบ้วยก็เลยมาอยู่ที่เยาวราชนี่นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็มีตลาดใหม่ตลาดใหม่อันเนี้ยเหมือนกับสร้างสมัยตั้งแต่รห้าแล้วก็เดินข้ามไปก็ข้ามไปถึงที่สุดท้ายก็ไปจบที่วัดมังกรวัดมังกรคาราวะกมลาวาสเนี่ยก็เป็นวัดที่มีศาลมีเจ้าครบทุกเจ้าในกรุงเทพจริงๆบางทีก็แก้สะเดาะเคราะห์ไหว้เจ้าสะเดาะเคราะห์ที่ไหนเนี่ยไม่มีไปที่วัดมังกรมีทุกองค์นะครับแล้วก็ไปดูในวัดมังกรมีอะไรมีพระสังกัจจายหรือพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็มีเทพสี่ทิศเทพฟ้าสี่ทิศแล้วก็มีแปะกงมีเสียงกงแล้วก็มีพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นสามปางเขาเรียกซัมป๋อฮุกอันนั้นก็คือพูดถึงปางตรงกลางก็คือของชาตินี้ปางฝั่งหันหน้าเข้าฝั่งขวาก็คือชาติที่แล้วหันหน้าเข้าฝั่งซ้ายก็คืออนาคตชาตินะครับแล้วก็ไปมีข้างในก็จะมีศาลเจ้าครบทุกอย่างมีไทยสวยมีอะไรมีเฮ่งเจียในนั้นก็มีพ่อเสือมีเจ้าแม่กวนอิมมีเฮ่งเจียมีครบแต่บางคนที่เขาจะแก้บนแก้เคสที่ชัดๆอย่างศาลเจ้าพ่อเสือเขาก็ไม่ไปวัดมังกรเขาก็ไปศาลเจ้าพ่อเสือเฮ่งเจียเขาจะไปสามแยกเขาก็เจ้าแม่กวนอิมก็จะไป ข้างซัมปอกงอะไรเงี้ยที่เป็นศาลของคนฮกเกี้ยนก็เราทริปนี้เราก็เดินแล้วก็เดินเยาวราชแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปคุยกันที่ว่ามีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอันเนี้ยในวัดมังกรก็มีแต่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอันอีกอันที่ผมพูดถึงเนี่ยจะอยู่ในสำเพ็งเลยเขาเรียกว่าเสี่ยงอ่วงกงแต่คนอื่นก็จะเข้าใจว่าทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นหลักเมืองแต่จริงๆแล้วเสี่ยงอ่วงกงเนี่ยเป็นหลักเมืองระหว่างภพมนุษย์กับภพอีกภพหนึ่งเป็นหลักเมืองระหว่างสองภพเขาถึงมีคำหนึ่งเรียกว่าแซต่อเสียงไลคือเวลาเกิดบางคนเนี่ยถึงขั้นที่สมัยก่อนเนี่ยพอมีลูกหลานเกิดปุ๊บเขาต้องไปไหว้เลยว่าลูกหลานฉันมาเกิดแล้วนะเกิดบ้านฉันนะแซ่นี้วันนี้เกิดวันนี้แต่เวลาจากไปก็ต้องแจ้งเขาเหมือนกันก็คือจะต้องผ่านหลักเมืองอันนี้ซึ่งอันเนี้ยผมจะมีแนะนำว่าคนที่ไปแก้เคล็ดว่ามีคนแก่หลายคนเลยนะที่ว่าค่อนข้างแบบป่วยติดเตียงมา สิบยี่สิบ ปีหรืออยู่ ไอ ซี ยู แล้วก็ดูท่าจะไปก็ไม่ไปดูท่าจะฟื้นก็ไม่ฟื้นรักษาก็ไม่หายอันเนี้ยเขาก็จะให้แนะนำไปไหว้ที่นี่หลักเมืองนี้ไปไหว้เนี่ยก็ต้องให้ลูกหลานเป็นคนไหว้แล้วไปอธิษฐานว่าสมมุติถ้าแม่เขาก็ไปอธิษฐานว่าเออ เจ้าพ่อหลักเมืองครับถ้าแม่ผมเนี่ยยังไม่ถึงอายุขัยก็ให้แกหายวันหายคืนฟื้นขึ้นมาหายดีถ้าเกิดแม่ผมถึงอายุขัยแล้วก็เชิญให้พระเจ้ามารับไปโดยเร็วจะได้ไม่ทุกข์ทรมานองค์นี้ไหว้แล้วเฮี้ยนมากบางคนไหว้ปุ๊บสามวันคนแก่คนนี้จากไปเลยเนี่ยตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็เลยเดินเยาวราชกันจนแต่วันนั้นวัตถุประสงค์ที่ไปเดินแบบนี้ก็เพื่อว่าให้ลำลึกการพูดแต้จิ๋วเข้าไปในศาลเจ้าก็ไปดูว่าเออตัวหนังสือแต้จิ๋วเนี่ยตรงระฆังเนี่ยมันตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนเขามีเขียนไว้เลยระฆังเนี่ยตั้งแต่ยุคกวงสู่ยุคไหนนะครับเขาก็ยังมีเขียนประวัติแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าไปศึกษาวันนั้นก็ถือว่าทุกคนก็ happy พอสมควรหนึ่งก็ได้เจอกันสองได้ใช้ภาษาแต้จิ๋วถกกันอย่างเต็มที่และซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็รู้มาจากบรรพบุรุษเขาอากงอาม่าสอนมาเขาก็มาถามกันว่าเอ๊ะคำนี้หมายถึงอะไรคำนั้นหมายถึงอะไรก็วันนั้นก็เดินกันไปแล้วก็พอเดินกลับมาที่ศาลเจ้าหลักเมืองก็เลยแวะศาลเจ้าหลักเมืองอีกทีซึ่งมันอยู่นอกทิปแต่ตรงศาลเจ้าหลักเมืองอ่ะมันก็มีบ้านหลังหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยรอห้าจะประทานให้เลยเป็นตึกอันหนึ่งแล้วข้างบนเนี่ยเป็นสิบห้องเขียนไว้เพื่อให้คนที่จีนมาจากจีนปุ๊บมาหาญาติไม่เจอรอห้าบอกเอามาพักที่นี่ก่อนจะมีห้องให้สิบห้องเราก็ไปดูแวะดูถ่ายรูปกัน
อ๋อ ที่พักพิง แหล่งพักพิงชั่วคราว
อ่าอ่าแหล่งพักพิงก็คือมาถึงยังหาญาติไม่ได้ไม่มีที่ซุกหัวนอน
ยังไม่รู้จะไปไหนก็คือเป็นแหล่งพักพิงชั่วคราวสำหรับคนที่ไม่มีญาติ
อ่า รอห้าเลยโปรดโปรดอ่าโปรดว่าให้อยู่ตรงนี้วันนั้นก็เดินกันไปแล้วก็คุยกันเสร็จตอนเที่ยงก็ไปทานร้านอาหารแต้จิ๋วที่แปะตรงกับผมเคยไปทานกันอ่ะ
อ่า อ๋อเตี่ยเตี่ยซัวอะไรสักอย่าง
ร้านเตียซัว อ่า ก็ลำลึกอาหารจีนอีกก็คุยกันเรื่องอาหารจีนที่มาที่ไปของเต้าหู้ทอดของโผเล้งแล้วร้านนั้นเขาก็มีเนื้อห่านอะไรเงี้ยซึ่งคนเถงไห้ส่วนใหญ่จะชอบห่านคนโผเล้งจะไม่มีห่านพะโล้
อืม อืม
แต่ก็จะใช้เต้าหู้ทอดเป็นไฮไลท์ก็คือห่านพะโล้โผเล้งเนี่ยทำนองนี้แบบตรง
คืออาหารกลางวันหรืออาหารเย็นเจ๊ก
และ อาหารกลางวัน
อาหารกลางวัน
ครับ
ก็คือไปตั้งแต่เช้าจะมากินกลางวันกัน
นัดเจอกันเริ่มต้นสิบโมงแล้วเราสตาร์ทกันที่ถนนทรงว่ามีร้านชื่อร้านมะเขือม่วงคนนี้ก็เป็นสมาชิกในโต่วเท้าแล้วก็สนใจแต้จิ๋วร้านมะเขือม่วงก็จะเป็นร้านที่ขายพวกน้ำผลไม้ปั่นที่ค่อนข้างเอ่อ original
อ๋อ สองชั่วโมง ชื่อมันเหรอมันมะเขือม่วงเนี่ย
เออก็ไม่รู้เขาอร่อยมากเป็นน้ำมะเขือจริงๆแล้วเขาปั่นเลยอาจจะมีบีทรูทมีผลไม้แล้วก็กินแล้วโอเคนะแล้วก็ผมก็ชอบกันก็เหมือนกับต้านอนุมูลอิสระน้ำผลไม้
ชื่อมันหรืออะไร <laughs> อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าน้ำมันผลไม้โอเค
เอ่อเอ่อน้ำผลไม้ผมก็แนะนำก็ถ้ามีโอกาสก็แวะไปทานได้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมีเอาหนังสือเอาหนังสือภาษาจีนจากบ้านเขาที่บรรพบุรุษหรือลูกหลานหรือรุ่นเขาเรียนอ่ะหนังสือเก่าๆเต็มเลยเหมือนกับหนังสือที่แฟนคลับของดีบีสัวเถาส่งมาให้อย่างนั้นเลยเยอะมากเยอะมากและในกลุ่มนั้นนะก็มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งแต่ตรงผมไม่ใช่ว่าอยากจะโฆษณาให้เขานะเขาเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่ เหมือนกับดูผิวเขาละผิวคล้ำเหมือนกับไม่มีเชื้อสายจีนแต่เขาเรียนภาษาจีนได้คล่องและเรียนแต้จิ๋วได้ละเอียดมากถึงขั้นบอกว่าคำแต้จิ๋วคำนี้อ่านออกมาต้องเสียงห้าเสียงแปดเสียงสี่ถึงจะถูกต้องซึ่งตัวผมเองเนี่ยใช้จำเอาว่าเออคำนี้อ่านอย่างนี้แต่ไม่ลงลึกถึงขั้นว่าต้องใช้เสียงสี่เสียงสามอะไรเงี้ยแล้วผมชื่นชมเขามากแล้วเวลาผมจะเรียนหรืออะไรเพิ่มเติมผมก็จะให้เขาค้นมาแล้วก็เขียนแล้วผมก็ไปสอนเป็นเสียงเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอธิบายซึ่งอาโกคนที่อยู่อเมริกาเขาก็อธิบายได้เยอะแล้วก็แนะนำกันแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันอีกทีวันที่สิบแปดพฤษภาที่สมาคมเถ่งไห้แห่งประเทศไทยตรงซอยเดโชเพราะว่าเขาจะมีงานประจำสมาคมเขาแล้วก็ใช้ที่ของเถ่งไห้แล้วเขาก็จะเชิญพวกผมไปรับโล่เกียรติยศที่เป็นอาสาจิตอาสาสอนภาษาแต้จิ๋วโดยส่วนตัวพวกผมก็คุยกันกับอาโกเนี่ยกับทางสมาคมก็อยากจะให้ภาษาแต้จิ๋วสืบต่อได้นานเท่านานอยากให้คนรุ่นหลังก็มาสนใจมาเรียนมาศึกษาซึ่งผมคิดว่าภาษาแต้จิ๋วอ่ะเป็นภาษาอะไรที่มันคือภาษาจีนกลางอ่ะผมก็บอกแล้วไงมีพจนานุกรมแล้วภาษาต่อมาก็คือแต้จิ๋วที่มีพจนานุกรมอย่างกวางตุ้งแคะไหหลำฮกเกี้ยนพวกเนี้ยไม่มีพจนานุกรมภาษาเซี่ยงไฮ้ก็ไม่มีพจนานุกรมผมก็ค่อนข้างจะชื่นชมภาษาแต้จิ๋วของพวกเรานะครับว่าตัวเองมีพจนานุกรมมีดิกชันนารีเป็นของตัวเอง
ประเด็นที่ผมอยากจะเอ่อสอบถามเจ๊กกุยเพิ่มเติมก็คือว่าในการที่เราเอ่อสืบสานวัฒนธรรมในการใช้ภาษาแต้จิ๋วในการทัศนศึกษาเนาะไอ้เส้นทางที่ว่านี่เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์เนาะแล้วก็คงจะได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอันนี้เจาะลึกไปนิดนึงว่าแต่ละคนก็ต้องมีเป้าหมายของแต่ละคนใช่ไหมเจกอย่างยกตัวอย่างเช่นเอ่อคนที่เขาเรียนที่ว่าเจกเมื่อพูดเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเรียนถึงศึกษาถึงเสียงสี่เสียงห้ารู้รายละเอียดลึกมากมายทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้จีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งนี้เขาเจกเคยถามเขาไหมว่าเรียนแล้วเอาไปใช้อะไร
ครับ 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 ใช่ครับ เขาเขาก็คือเขาเขาเรียนเขาสนใจภาษาจีนและเขาคิดว่าอนาคตเนี่ยเขาเรียนจบเขาจะเป็น expert อาจจะเป็นครูเป็น expert ด้านภาษาแต้จิ๋วเลย
ชอบที่จะเรียนเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการเป็นเป็นการสอนต่อไป
ชอบที่จะเรียน ใช่ครับ ครับสอนต่อไปเขาเขาคิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมอ่าผมขอพูด
ถ้าอย่างนั้น มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเขาเขาเรียนไปแล้วเขาไม่ได้ใช้ที่ผมที่ที่ผมสงสัยนะอ่ายกตัวอย่างเช่นเจก
อ่าเขาใช้เขาคงอีกหน่อยเขาคงเป็นอาชีพเป็นครูเป็นอะไรแต่ผมถ้ามีโอกาสนะแต่ตรงแนะนำแบบนี้ก็ดีผมจะเจาะลึกว่าแล้วเขาคิดว่าอนาคตเขาจะทำประโยชน์อะไรได้กับสิ่งที่เขาได้ไป
เออ จริงเพราะว่าในหลักการง่ายๆของคนเนาะถ้าเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายเนาะถ้าเราไม่มีเป้าหมายมันจะมันไม่มีแรงจูงใจอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมการที่เรามีแรงจูงใจมันก็จะทำให้เรานึกออกว่าอ๋อเราต้องทำอย่างนี้อะคนถึงจะอยากมาเรียนเราต้องทำอย่างนั้นอ่ะทำให้คนทุกคนสนใจ
ครับ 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 ครับ
อันนี้เป็นโจทย์ที่ผมคิดเหมือนกัน
ก็ ผมรู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งนะเขาก็ไปเรียนจีนและสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เขาเปิดโรงเรียนสอนภาษาจีนที่ตรังแล้วนักเรียนเขาก็เยอะพอสมควรเรียกว่าเขาเลี้ยงดูเขารอดแล้วก็เลี้ยงลูกเมียได้เลยสบายๆนะครับแล้วก็
อืม มันมีอีกส่วนหนึ่งครับเจกที่ผมเคยเคยรู้จักคนหลายๆคนเนาะบางคนเขาเรียนรู้ภาษาเพื่อเรียนรู้ชีวิตคนวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีต่างๆเพราะการเรียนรู้ภาษาคือการเรียนรู้คนเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้วัฒนธรรมคนอายุมากๆหลายๆคนที่เขาเรียนภาษาเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาต้องการศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนกลุ่มต่างๆเนาะ
ครับ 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 ครับ
จริงไม่สงสัยเลยว่าคนอายุหกเจ็ดสิบแล้วจะเรียนภาษาไปทำไมถ้าเขาไม่
เขาก็คงอยากจะเรียนรื้อฟื้นของพวกเท่าที่ผมสัมภาษณ์พวกเขานะรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆซึ่งบางทีเขารู้มาแล้วจำมาไม่ได้หมดแบบอาม่าเคยพูดแบบนี้นะอาเจกเคยได้ยินคำคร่าวๆแบบนี้ไหม
ครับ อ่าอ่า ฟื้นฟู อ๋อ
อ่าแล้วก็มารื้อฟื้นและเขาก็คิดว่าเขาคงจะไปสอนลูกหลานเขาส่วนผมขอชื่นชมเด็กอีกคนหนึ่งวันนั้นเขาไม่ได้มาด้วยชื่อน้องจิมน้องจิมเนี่ยเขาเรียนวิศวะจุฬามั้งแล้วเขาก็สนใจแต้จิ๋วผมก็เลยถามเขาว่าพอดีเขาใกล้สอบเขาเลยไม่ได้มาเขาทำวิทยานิพนธ์ด้วยเขาเลยบอกว่าเขาบอกผมว่าที่เขาอยากเรียนแต้จิ๋วอะเพราะว่าอาม่าเขาแก่แล้วอาม่าเขาเจ็ดสิบกว่าแล้วเขาอยากเรียนแต้จิ๋วไปคุยกับอาม่าเขาให้ได้ให้ได้เยอะแล้วก็ช่วงเวลาอาม่าเนี่ยเหลือน้อยแล้วเขาต้องรีบเรียนเนี่ยผมทึ่งเขามาก
ครับ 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 ฮะ ครับ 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 ครับ
ครับ
ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งเนาะโดยเฉพาะการที่เรียนรู้ภาษาแต้จิ๋วเป็นภาษาที่ใช้กันไม่เยอะ
ครับกตัญญู ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะเจ๋งนะผมพูดให้ฟังเนาะอย่างเช่นเอ่อผมอยู่ทางเหนือเนาะทางเชียงใหม่เนี่ยการใช้ภาษาพื้นเมืองเนี่ยมันหดหายไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มันไม่มีการฟื้นฟูเนี่ยอีกหน่อยภาษามันก็จะสูญพันธุ์เนาะอย่างภาษาเหนือตอนเนี้ยเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่พูดแล้วนะ
ครับ อู้กับเมืองไม่อู้ละ
เออไม่พูดแล้วนะ <laughs> ผมไม่เห็นเจอหลายๆคนเขาก็ไม่พูดแล้วนะอย่างลูกชายผมไม่พูดเลยเออก็คือเหตุผลก็คือว่าการที่เราสังคมรอบข้างนี่ไม่ได้ส่งเสริมฟื้นฟูด้วยมันมีส่วนนะผมก็เลยอยากจะถามเจกว่าในเมืองแต้จิ๋วเองที่เมืองจีนเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะสิบปีละฉะนั้นผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยที่นั่นเขามีการอนุรักษ์ภาษาแต้จิ๋วไหมที่เมืองจีนนะที่ที่ที่เมืองโซเถาหรือเมืองเตี่ยเอียเมืองเถงไห่อะไรพวกเนี้ยมีไหม
พูดภาษากลางหมดละ ครับ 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 คือคืออย่างนี้เมืองจีนเนี่ยค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมอย่างไปแต้จิ๋วเขตแต้จิ๋วอ่ะเขาไม่ค่อยพูดภาษาจีนกลางกันนะ
อืม อืม
ทั้งเมืองเลยนอกจากคนที่พูดภาษาจีนกลางก็คือคนต่างถิ่นหรือคนที่ไม่ใช่พื้นเพที่นั่นอาจจะแบบสู่ส่งมาทำงานส่งมารับราชการนอกนั้นก็จะพูดแต้จิ๋วเมื่อสมัยผมปีแปดห้าอย่างเงี้ยผมไปที่หมู่บ้านของผมเองเนี่ย
อืม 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 อืม
คนในหมู่บ้านพูดจีนกลางไม่ได้พูดกวางตุ้งไม่ได้เลยพูดได้แต่แต้จิ๋ว
อืม อืม
ก็เหมือนกับคนอีสานเดี๋ยวนี้
อืม
คนแก่ที่อยู่ในในหมู่บ้านในอะไรเงี้ยเขาพูดภาษากลางไม่ได้
เด็กพูดถึงคนสูงอายุอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันมีคนรุ่นใหม่ที่เขาเรียนเข้าโรงเรียนเขาพูดจีนกลางได้หมดแล้วสิ
พูดจีนกลางได้หมดแต่เขาก็ยังสื่อสารเป็นแต้จิ๋วหมดเลยแปลก
เขาสะดวกที่จะพูดกันทั่วไปในเมืองในทุกหนละแห่งถนนหนทางเนี่ยไม่มีใครพูดจีนกลางเลย
ใช่ใช่ น้อยเลยคนพูดจีนกลางเขารู้เลย
ถ้าไม่ใช่คนต่างถิ่นเข้ามาเนี่ยเขาไม่คุยด้วยเลยก็พูดพูดแต้จิ๋วกันหมดเลย
อ่า เขาเขารู้เลยคนนี้ต่างถิ่น
ขึ้นเข้าร้านอาหารเข้ากินซื้อของอะไรก็จะพูดแต้จิ๋วหมดเลย
พูดแต้จิ๋วหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีตรงที่ว่าไอ้พวกบอยพวกเด็กเสิร์ฟมันจะเป็นคนต่างมณฑลละ
อ๋อคนต่างถิ่นมาอยู่อาศัยแบบมาทำงาน
อ่า อ่าแต่พวกนี้เนี่ยเขาก็จะเรียนแต้จิ๋วนะบางทีเขาก็จะพูดแต้จิ๋วกับลูกค้าได้เรื่องเรื่องหนึ่งไม่ต้องอะไรคุณธานีถ้าเดี๋ยวนี้อย่างเมืองใหญ่อย่างกวางเจาเนี่ยก็ยังผมว่าตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์นะที่พูดกวางตุ้งกัน
ครับ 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 ครับ
อ่านอกจากคนต่างถิ่นอ่ะถึงจะพูดจีนกลาง
ผมจะโฟกัสนิดนึงเจกผมผมผมอยากรู้ว่าสมมุติว่าผมไปที่เมืองแต้จิ๋วเนาะแล้วเขาเขาจะมีแบบแผนในการเรียนหนังสือกันยังไงหมายสมมุติว่าเอ้ยในบ้านพูดแต้จิ๋วกันทุกคนนะแน่นอนที่เจกพูดเนาะพอออกบ้านก็ยังพูดแต้จิ๋วอยู่
ครับ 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 ครับ
ภาษาจีนกลางก็แทบไม่ได้ใช้เลยดิ
ใช่แต่อย่างนี้เดี๋ยวนี้พอไปโรงเรียนปุ๊บโรงเรียนจะอินเตอร์โรงเรียนจะพยายามให้ใช้จีนกลางเหมือนกับเด็กนานาชาติ
อืม อืม
ไปโรงเรียนแล้วต้องพูดภาษาอังกฤษ
เอ้าแล้วสมมติว่าเข้าไปในห้องเรียนปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้ใช้ภาษาจีนกลางหมดเลย
ส่วนใหญ่เลย
ผมก็ยังว่าอย่างนี้ก็สงสัยเหมือนกันนะเจกคือผมเอาง่ายๆนะ
แต่ถ้าในหมู่บ้านโรงเรียนพวกโรงเรียนประถมเงี้ยเขาใช้แต้จิ๋ว
มันก็ว่าต้องอ่อนภาษาจีนกลางดิถ้าอย่างนั้น
อะไรนะครับอ่อนอ่อนภาษาจีนกลาง
คนแต้จิ๋วก็อ่อนภาษาจีนกลางเวลาหรือไปคุยกับคนที่แบบคนจีนกลางอ่ะนึกไม่ออกไงว่าภาษาจีนกลางพูดว่ายังไง
ครับ อ่าจะ ไม่ต้องอะไรข้าราชการเวลาออกไปต่างถิ่นอ่ะพูดภาษาจีนกลางไม่ได้เรื่องเลย
เออใช่ไหม
เออเพราะก็ติดสำเนียงด้วย
บางทีคุยแล้วแบบเฮ้ย สำเนียงก็ไม่ดีพูดก็ไม่เข้าใจเพราะมันเสียงบางทีมันไม่เหมือนไง
ครับ ครับ
เออบางทีศัพท์
ทีนี้เวลาอย่างนี้ผมผมสมมุติให้ฟังอันหนึ่งเวลามีแบบพวกข้าราชการมาจากปักกิ่งเนี้ย
ครับ
พวก ข้าราชการท้องที่ก็ต้องออกไปต้อนรับใช่ไหมแล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งเรือนั่งเรือเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาก็จะบอกข้าราชการว่าฉวนสร้างขั้นเจียวชีฉวนก็คือบนเรือ
ครับ ครับ อืม เออ อ่าอ่า
ฉวนสร้างคือบนเรือขั้นเจียวชีเจียวชีก็คือชนบท
เข้าใจ
แต่เขาพูดเพี้ยนเขาพูดเป็นฉวงฉวงที่แปลว่าเตียงฉวงสร้างคือบนเตียงขั้น
<laughs>
เจียวชีเจียวชีถ้าเกิดเมียก็แปลว่าเกียวชีเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
ข้าราชการเขาก็หัวเราะเฮ้ยอยู่พูดอะไรอยู่วะอยู่ทำไมมาบอกว่าอยู่บนเตียงดูเมียวะ ซึ่งจริงแล้วคืออยู่บนเรือดูชนบทฉวนสร้างขั้นเจียวชีไม่ใช่ฉวงสร้างขั้นเกียวชี
<laughs> พูดไม่ชัด อยู่บนเตียงดูเมียครับ
มันคล้ายๆกันอ่ะ เออ กับอยู่บนเรือดูดูไปที่ชนบทกับอยู่บนเรืออยู่บนเตียงดูเมีย ราชการก็มองหน้าเฮ้ยอยู่พูดอะไรวะเออคนละเรื่องเลย
<chuckles> คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย ก็เป็นไปได้คนไทยก็เป็นเวลาพูดไม่พูดไม่ชัดแล้วความหมายมันไปกันใหญ่เลย
ครับ ครับ ครับ
เออ
ครับ
มันก็เลยทำให้สนุกไปอย่างก็คือว่า
ใช่ครับ
คนแต้จิ๋วเองก็ไม่ได้เก่งภาษาจีนกลางเท่าไหร่หรอก
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ดีขึ้นก็เหมือนฮ่องกงอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดไปพูดจีนกลางหรือพูดแต้จิ๋วที่ฮ่องกงฮ่องกงจะดูว่าเอ้าไอ้นี่มันบ้านนอกเว้ยก็คือจะจะแบบจะ
เวลาเราไปคุยกับคนแต้จิ๋วอะ ครับ
discredit แต่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดที่ฮ่องกงคืนให้จีนแล้วกลายเป็นว่าคนจีนเข้าไปในฮ่องกงเยอะกลายเป็นว่าคนฮ่องกงเขาต้องค้าขายเขาก็เลยต้องมาฝึกพูดภาษาจีนกลาง
ครับ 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 ใช่ใช่ใช่ฝึก
ซึ่ง ไม่ดีพอฝึกพูดภาษาจีนกลางจากเสียงกวางตุ้งก็จะเออไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็เคยไปคุยกับคนแถวแท็กซี่แบบเอ้ยหรือพูดอะไรวะ
เออ ก็จะเพี้ยนเพียนก็อย่างเงี้ย
<chuckles> แล้วก็บางคนก็บอกอืมไม่พูดไม่พูดเลยบางคนก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เออไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
เอาไปกันใหญ่ก
โบกมือโบกไม้ค็รับ
คงเหมือนเหมือนเหมือนคนแต้จิ๋วนะถ้าสมมติเราไปบ้านนอกนะแล้วเราไปบอกว่าเราจะคุยภาษาจีนกลางกับคนแต้จิ๋วเนี่ยเขาคงส่ายหน้า
ครับ ครับ อ่าใส่หน้า
หรือพูดอะไรไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
ก็ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เหมือน ก็เหมือนสมัยก่อนสมัยผมเด็กๆอ่ะรุ่นอากงอาม่าขึ้นแท็กซี่อย่างเงี้ยก็พูดกันไม่รู้เรื่อง
ใช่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 
อากงอาม่าก็พูดภาษาไทยไม่เป็นบางทีก็พูดไปไหนอะไรเงี้ย
จริง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วเขาก็จะพูดติดสำเนียงแต้จิ๋ว
อืมอืม
ก็เลยบางทีแท็กซี่บอกตกลงไปไหน อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ครับ
อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับเดี๋ยวเราก็คงมีโอกาสได้คุยกันเรื่องเอ่อภาษาแต้จิ๋วกับสมาคมโต่วเถ้าอีกเจกว่าสิบแปดนี่เจกจะไปคุยเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรงานเลี้ยงสมาคมใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับงานเลี้ยงสมาคมงานเลี้ยงประจำปีแล้วก็จะไปแจกโล่สำหรับครูมีครูที่เป็นคนจีนที่สอนอยู่ประจำเนี่ยสี่ห้าคนแล้วก็ผมกับคนอเมริกาอาโกคนเนี้ยเป็นครูกิตติมศักดิ์ก็คืออาสาสมัครอย่างเงี้ยเขาก็จะแจกโล่
เออเออ ครับ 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 คือคือประเด็นคืออย่างนี้ยเจกพอดีพอดีผมผมมีหลายงานเนาะผมก็เลยคิดจะปรึกษาเจกว่าเราก็ได้คุยกันหลายครั้งแล้วเนาะว่าจะไปไปซัวเถาวันนี้มันก็เปิดแล้วเนาะผมก็มีโครงการว่าจะไปเดี๋ยวเราเราคุยกันหลังไมค์แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดขึ้นมาให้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 ชัดๆว่าเจกจะมีโอกาสไปไปซัวเถาเมื่อไหร่กันแน่เพราะว่าเหตุผลก็คือว่ามันลงวันที่ไม่ได้สักทีอ่ะเจกก็คงอยากไปอยู่ใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่ได้ไปนานเออไม่ได้ไปนานคราวนี้เราควรจะหาโอกาสไปเยี่ยมเอ่อเพื่อนเพื่อนญาติมิตรสมัยก่อนแล้วก็ได้โอกาสอัปเดต
ครับ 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 ครับได้ครับ เมื่อไหร่ ครับได้ครับ ครับ อยากไปมาก ครับ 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 ครับแล้วก็ผมแนะนำถ้าไปแล้วก็กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนไปไหว้บรรพบุรุษตัวเราเองหน่อยหนึ่ง
เอ่อที่นู่นว่าเป็น ครับ ครับครับครับ
นะครับ แล้วก็มีอันนึงที่ผมติดแฟนคลับเยอะแยะเลยทุกๆคนจะมาถามว่าหมอเทวดาเมื่อไหร่จะเปิดหมอเทวดายังไม่เปิดครับ
ครับ นั่นน่ะเดเจกต้องตอบแล้วล่ะเจกต้องตอบแล้วล่ะ
หมอเทวดายังไม่เปิดผมถามอยู่ตลอดเวลาเลยแฟนคลับบางคนเนี่ยมาหาผมเลยบอกว่าเมื่อไหร่หมอจะเปิดผมบอกว่าเปิดเปิดปุ๊บผมจะบอกแฟนคลับเราเป็นท่านแรก
อ่าได้ได้ เออเออเออแล้ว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 เราก็กำหนดวันเลยอันนี้ผมผมผมไปจีนมาละผมก็รู้ว่าวีซ่าทำไม่ยากหรอกเออแต่ว่ามันใช้เวลามันยังติดขัดอยู่ตรงคนมันเยอะฉะนั้น
ทุกคนนะครับ ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นต้องวางแผนอย่างน้อยๆหนึ่งเดือนอ่ะหนึ่งเดือนล่วงหน้าฉะนั้นเจกก็ต้องคิดว่าเวลาเวลาจะไปจีนเที่ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนละมันต้องมีแผนการสักหนึ่งเดือนน่ะ
ครับ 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 ครับต้อง
เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งเอ่อคลิปหน้าเอ่อเอ่อคลิปหน้าดีกว่าเนาะว่า
หลังใหม่นะครับ ครับ แล้วผมก็ครับ
ว่า ได้ครับได้ครับ
ผมฝากอีกนิดนึงก็คือว่าการสืบสานวัฒนธรรม ผมก็ยังไงก็เป็นลูกหลานคนแต้จิ๋วนะแปะตรงนะเราก็เป็นแต้จิ๋วด้วยกัน
ครับ ครับ
ผมอยากจะฝากทุกวันนี้ ดีบีซัวเถาอยากทำเพื่อให้สืบสานวัฒนธรรมภาษาแต้จิ๋วสืบทอดไปได้นานเท่านานได้อีกวันหนึ่งเจ๊กกุยและแปะตรงก็ดีใจเพิ่มอีกวันหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ ครับ
ดีครับอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าอีกครั้งเราก็คงมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เจกไปรับโล่รางวัลเนาะ
ครับ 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 สวัสดีครับแปะตรงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน